โอ้โดนครับ บ่หันข้างกัน สวัสดีพี่น้องสุภูสุคนนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับหนุ่มบ้านโคกนะครับ มื้อนี้มาคนเดียวนะครับ ก็บ่ได้มาหาผึ้งหาหยังนะครับ แต่มื้อนี้เฮาสิมาหากินสัตว์น้ำครับ ก็เอาปืนยิงปลามา เพราะว่าเมื่อวานนี้นะครับ ผมมาหมายนี้กับพรานต้นนะครับ ผมเห็นมันมีปลาขอน้อยมันลอยนะครับ ปลาช่อนนะครับ ตัวน้อยๆหรอกนะครับ ก็บ่หลายตัวปานใดแต่ว่าโอ้ทรงคือสิได้แกงอยู่นะครับ ถ้าเกิดยิงถึงนะครับ เดี๋ยวเราไปลองเลาะยิงปลาลอยดูนะครับ อากาศมันหนาวนะครับ ช่วงนี้นะครับ ไปหาผึ้งหาหยังทางไหนกับบ่ได้นะครับ ก็เลยมายิงปลาดูก่อนนะครับพรานต้นก็นอนอยู่บ้านพุ่นแล้วครับ หนาวหลายครับ ไปครับพี่น้อง เดี๋ยวไปดูว่าเราจะได้ยิงจากโตบ่ ยิงถึกบ่ <laughs> ไป ไปครับพี่น้อง <coughs> หมายก็เป็นห้วยนะครับ เมื่อวานนี้มันมีครับแถวนี้แหละ ไปเอามิ้มกับพรานต้นอยู่พุ่นนะครับ เดี๋ยวเลาะเบิ่งตรงไหนมีแดดมันก็สิลอยนะครับ ช่วงนี้มันหนาวนะครับ โตบ่ใหญ่ก็บ่เป็นหยังครับ ขอให้ได้ปนนะครับ โอ้มันจะมีมิมด้วยนี่ครับแถวนี้แหละ น่าสิมีตัวด้วยพี่น้อง นั่นครับนั่นครับมีตัวหนึ่ง โอ้ตัวน้อยด้วยว่ะ โอ้ไปจ้อย เนี่ยท่วงมันตัวน้อยหลาย <laughs> มันน่าจะมีตัวใหญ่นะครับ มีตัวน้อยก็ต้องมีตัวใหญ่ ไปฝั่งนู้นก่อนวะ แดดมันออก เดี๋ยวเลาะเบิ่งก่อนนะพี่น้องครับตัวน้อยตัวใหญ่ยิงเบิดครับอย่าว่ากันนะครับ ว่าสิได้จากตัวสองตัวนะครับมื้อนี้นะครับเดี๋ยวนี้แหละ ไป หันมาทางนี้ลอยเต็มเลยพี่น้อง นี่ปลายัง จัดก่อนเลยครับโอ้ ไปจ้อย เดี๋ยว จอฝั่งนี้ดีกว่านะครับ โอ้นะครับอยู่ในน้ำลึกๆพี่น้องอาจสิบ่เห็นเด้อครับ รอมันขึ้นก่อนครับ มันอาจจะเห็นผมนะครับมันเลยบุกขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรานั่งแอบอยู่นี่ครับ น่าจะได้ยิงอยู่ครับ เริ่มมาแล้วครับ โอ้โดนครับ โดนครับโดนดอกแรกโดนพี่น้อง นี่เด้อครับ นี่ตัวบ่ใหญ่แต่ก็ได้อยู่นะครับ นี่นะ หามเติบ เข้าหัวเลยครับ เกี่ยวเกี่ยวตัวแรกมาแล้วครับพี่น้องครับ มีหลายตัวนะครับ เดี๋ยวเก็บปลาตัวนี้แล้วเราใส่ลูกรอยิงอีกครับ มาแล้วครับแต้มแรกครับ มือนี้โอ้บ่พลาดบ่พลาด มีขึ้นมาอีกพี่น้อง แต่ตัวน้อยเด้อ ถึกมันเนาะ น้อยโพดไหมครับ ให้กล้องอาจจะบ่เห็นพร้อมนะครับ บ่ยิงดีกว่านะครับ เดี๋ยวรอมีตัวใหญ่กว่านี้ก่อนนะครับ โอ้แหลนจากเลยครับ บ่ถึก โอ้ มันคงจะเฉียดตัวปลาไปนะครับ แหลนจากเลย บาทสองพลาดครับพี่น้อง มันแสงมันบ่ได้นะครับ ผมบ่เห็นว่าปลามันลอยผิวน้ำบ่นะครับ โอ้ น่าเสียดาย เอาใหม่เด้อเอาใหม่เด้อ ดอกนี้พลาดครับ มีตัวมาพี่น้องไปจ้อย บ่ขึ้นครับ บ่ขึ้นบ่ขึ้น มันบ่ขึ้นไหมพี่น้อง ไปเสยแล้ว มานี่พี่น้องมานี่มานี่ มันบ่หันข้างเลย บ่หันข้างก็ ยิงอู้บ่ถือครับ มันบ่หันข้างให้หรอกครับ โอ้น่าเสียดาย โอ้เอาไหมครับ หลังจากยิงพลาดไป2เทียพี่น้องครับตอนนี้ปลาก็ได้ เงียบหายไปเบิดแล้วนะครับ นั่งท่าโดนยังบ่มาเลย แบบใดเนาะ นั่งรอดูไปเรื่อยๆนะครับมันต้องมานะครับ แดดออกดีๆมันน่าจะมานะครับ มาแล้วครับ อยู่ไกลขนาดแต่ยังบ่ขึ้น ลงไปแล้วครับลงไปแล้ว ตัวน้อยแต่ว่า ตัวน้อย จังไรก็เอาแล้วครับ บ่ถืออีกแล้ว โอ้ย นั่งดูมาเป็นชั่วโมงแล้วพี่น้องครับ ปลาได้หายไปเบิดแล้วนะครับหลังจากที่เรายิงบ่ถืออย่างต่อเนื่อง <laughs> ฝีมือห่วยแตกสุดๆ เฮ้ยเอาจังไดอาจจะย้ายหมายเลาะเล่นไปเรื่อยๆนะครับ โอ้บ่แม่นเลยครับมื้อนี้ครับ ไปครับ ตอนนี้ก็ขี่มอไซค์เลาะห้วยนะครับ ตรงไหนเป็นตะจอดนั่งดูก็จะ รอดูนะครับเผื่อได้ยิงนะครับโอ้ยิงไม่ค่อยถูกเลยนะครับมือนี้นะครับ ลมสุดๆพร้อมครับตอนนี้ครับ <sighs> เดี๋ยวนั่งดูตรงนี้จักหน่อยครับเผื่อมีตัวขึ้นนะครับ ย้ายหมายแล้วเด้อครับ ตรงนั้นบ่ขึ้นนะครับ อย่างที่บอก <laughs> เดี๋ยวมาลุ้นว่าจะได้ยิงอีกบ่นะครับ ยิงบ่แม่นเลยครับพี่น้อง มาแล้ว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 บ่ถืออีกแล้ววะ โอ้แบบใดวะ โอ้ย้ายหมายมานะครับ มีตัวน้อยๆอยู่นี่ไหม มันลงไปแล้วที บ่ลงบ่ลง ไม่รู้ว่าผมยิงถูกบ่นะครับ ชอบยิงไม่โดนนะครับ ช่วงหลังนี่ มันเป็นหยังกับบ่รู้นะครับ โอ้ ถือเสยเลยครับบาดเนี่ย คักแมงบ่บัดเนี่ย ตัวน้อยๆถือกะ บัดนั้นละบ่ถือก มาแล้วครับแต้มสอง จับหัวไปได้นี่ครับ เอ้า บ่หันหน้าใส่ก็ยิงถืออยู่ครับ แถหนังเลย ได้แกงแล้วมือนี้ ไปต่อ โดนครับ โดนปิ้นเลยปิ้นเลยตัวใหญ่ตัวใหญ่ เดี๋ยว อยู่ครับอยู่ เข้าหัวเลย เดี๋ยวลงต้นไม้ดีกว่านะครับ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ เดี๋ยวโยนนี่ลงไปก่อน อึ๊บอึ๊บ อึ๊บ เสียละ โอ้ ตื่นเต้นตื่นเต้น เสียละ อ๋อเป็นไงล่ะของผม มันปลาหลุดไปแล้วที กลับมาหมายใกล้บ้านแล้วนะครับเป็นห้วยนะครับ โอ้น่าสิ เดสมอลเล่นะครับ น่าสิเข้าหัวพี่น้อง โอ้อย่าให้ได้ลงเด้อ หมายสิแตก หลุดหลุด หลุดมาหลุดมา โอ้ ใหญ่พี่น้องใหญ่ ติดยังมันเนี่ย เข้าหัวเนาะครับ เดี๋ยว โอ้ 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 ตัวนี้บ่ธรรมดาเด้อพี่น้อง นะครับ ใหญ่ครับ 4-5 ขีดได้ครับตัวนี้ครับ เทียบกับกระบังเลยครับ เกี่ยวแล้วครับมื้อนี้ <laughs> ได้หมกแล้วครับได้หมกแล้วตอนแรกว่าสิได้แกง <laughs> โอ้แจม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 พี่น้อง คักเลยนะครับ ไปจอบอีกจักหน่อยครับ เผื่อได้ยิงอีกนะครับ เกี่ยว น่าจะเป็นปลานิลนะพี่น้อง ปลานิลน้อยอ่ะ โอ้ ลองเบิ่งครับ โอ้ถือเสย <laughs> โอ้ คือติดเบิ่งเนี่ย โอ้พันไปทั่วแล้วพี่น้อง เอาหลุด มา มา มามามา ผมบ่อยากลงน้ำ <laughs> ลูกปืนผมอยู่สื่อใดวะ โอ้อยู่นั่น ขาดขาดขาด บ่แม่นปลาขาดเด้อลูกปืนขาด โอ้ได้อีกหนึ่งแต้มครับนะเกือบหลุด เนาะ <laughs> เห็นมันเลี่ยมแมบๆนะครับ ผมก็ว่าเหม็นปลานิลนะครับ โอ้ปลานิลอีหลีครับโอ้ พอได้ปิ้งให้เด็กน้อยอยู่ครับ เดี๋ยว เสียงยังวะ อีกหนึ่งแต้มครับมื้อนี้ครับ โอ้คนยิงปืนบ่แม่น คนยิงปืนบ่แม่นก็ได้อยู่นะครับ นะ เขียวเขียว ไปโอ้ตอนนี้ทอดให้เด็กๆไปครับ ก็ย้ายไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ หาสิกลับบ้านแล้วนะครับก็พอได้ หมกอยู่นะครับปลานะครับ <laughs> โอ้วางคบตีผึ้งมาจับปืนยิงปลานี่ เกือบบ่ได้กินนะครับ ยิงบุถือตั้งหลายตัวนะครับโอ้ โชคดีว่าได้ตัวหามนะครับพี่น้อง โอ้มีปลาขึ้นอยู่ตรงนู้นครับพูดนะ ใหญ่เติบ ปลายังวะ ก็ เดี๋ยวไปสรุปผลงานกันนะครับมื้อนี้นะครับ บ่ค่อยได้ไปเฉยนะครับเพราะว่ามันหนาวนะครับ มาเลาะยิงปลาเล่นนี่แหละครับ ดีกว่าอยู่เฉยๆนะครับพี่น้อง ไปถ้าไม่มีแล้วอาจจะไปสรุปผลงานครับ เดี๋ยวกลับบ้านแล้วนะครับพี่น้องครับมาสรุปผลงานกันนะครับ <laughs> ธรรมดาของคนบ่มัน ได้มา4ตัวครับ เสร็จเลย ข้าวเดือ ก็โชคดีนะครับมาได้ตัวนี้นะครับ โอ้ได้หมกครับพอได้ตัวนี้นะครับตอนแรกก็ ยิงยิงง้อยๆนะครับก็ได้ปลานิลน้อยพร้อมตัวหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับมื้อนี้นะครับก็ บ่ได้ซื้อกับข้าวแลงนะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามรับชมด้วยครับคลิปหน้าสิเดยเบื้องหยังก็ไปลุ้นกันเอานะครับ <laughs> ช่วงนี้หนาวไปเฉยบ่ได้ครับ ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ